สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมว่าผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้อยู่กับเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้ผมเราจะมาวิวัฒนาการแมวตัวหนึ่งกันนะฮะซึ่งเป็นแมวที่ผมเพิ่งได้มานะผมนี่เลยนะครับบอกเลยว่าถ้ามีคนห้ามตอนนี้ไม่ทันแล้วนะผมบาซิบอนนะผมซึ่งตัวนี้นะผมจะมีพลังดุจดังดวงตะวันนะผมประกายแสงจะทำลาย barrier นะผมป้องกันและโจมตีอย่างทรงพลังต่อเอเลี่ยนนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผมตีเอเลี่ยนนะฮะมีสภาพดีต่อเอเลี่ยนนะผมก็ถึกนะผมถึกอย่างมากต่อเอเลี่ยนแล้วก็ massive damage หรือว่า damage มหาศาลนะครับมีเอฟเฟกต์นักทะลวง barrier นะผมตัว block warp แล้วก็โจมตีเป็นพื้นที่นะครับผมซึ่งไอ้ด่านนั้นนะที่ผมโชว์ไปในคลิปที่แล้วผมติดอยู่พอดีนะผมแล้วด้านน้องมานะฮะเพราะงั้นก็จัดไปเลย <laughs> นี่นะผมหน้าตาของบาติบอลของเรานะฮะป๊าบ ก็จะเป็นตัวเดิมนะผมแล้วก็มีอ่าเอ่ออ่ากระทาแล้วกันเนาะปาติบัตรานะผมอุ้ยเอฟเฟกต์เหมือนเดิมผมก็คืออ่าเออกับ massive damage กับเอเลี่ยนนะผมแล้วก็มีทะลวง barrier นะผม block warp แล้วก็โจมตีเป็นพื้นที่เหมือนเดิมนะฮะพรสวรรค์ก็คือจะมีอันนี้นะผมอ่าได้รับความสามารถเสริมแกร่งนะผมแล้วก็ ทนต่อออนแอ ทนต่อชะลอ buff ป้องกัน buff โจมตีนะครับผมประมาณนี้ซึ่งก่อนที่เราจะเอาน้องไปเล่นในด่านเอเลี่ยนนั้นนะผมเรามาเล่นด่านกิจกรรมกันก่อนผมเนื่องจากว่ามันเหลืออยู่แค่สองวันเท่านั้นนะฮะซึ่งจะเป็นด่านกิจกรรมที่ได้ เอ็กซ์ พี นะผมก็อ๋อกดไปเลยอ่าด่านจับเวลานะผมมาเราเอาน้องมาเล่นสักหน่อยนะผมบาซิบอลของเรานะฮะน้องเก่งกับเอเลี่ยนเพราะฉะนั้นเราแทนเทราทูล่าของเราไปเลยโอ้ยสามมาเจ็ดเลยเหรอก็จะเป็นตัวอ่ากิกกี้เหมือนเดิมนะผมไปด่านกิจกรรมนะฮะโป๊ะเข้าไปโอเค แล้วก็ตีอีก โป๊ะเข้าไปโอเคเรารอตังค์นะผมรอตังค์โอเคมาแล้วบาซิบอลของเรานะฮะนี่เลย เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเดินมาป๊าบ ก็ไม่ได้เร็วมากนะพอๆเทรันทูล่าเลยโอ้นี่เจอตัวเอเลี่ยนพอดีตีป๊าบ สุดยอดนะผมน้องตีโดนเปล่าวะ ตี ป๊าบประมาณนี้อุ้ยอุ้ยน้องดีแล้ว ป๊าบเออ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 เล่นเยอะเล่นเยอะโอเค <laughs> ลืมไปมันเป็นด่านจับเวลารีบฆ่านะผมรีบฆ่านะฮะค่อยเอาน้องไปทดลองแบบว่าดีๆในด่านนั้นแล้วกันเนาะ ด่านนี้รีบฆ่าไปก่อนชึบชึบชึบโอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ มันคือไดโนเสาร์เนาะโอเคโอ้โอ้โอ้นี่คือตัววิวัฒนาการของแมวกิจกรรมที่ผมได้มาเมื่อตาที่แล้วนะผมแต่ผมไม่ได้วิวัฒน์มันนะฮะโอเคมีคนโชว์วิวัฒน์ให้มันให้ดูแล้ว <laughs> เออมีคนโชว์ให้ดูแล้วนะผมเราส่งตัวอะไรไปดีวะอ่าอ่าบาติบอลไม่ใช่เอานี่กัน โอเคแล้วก็แล้วก็อ่าแล้วก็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 ส่งตัวอะไรไปดีปั๊บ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 โอเคนะผมส่งอันนี้มาก่อนนะฮะโครนอสแล้วก็ส่งอ่าโอ้กดผิดไม่ก็ ส่งไอ้ Battle Cat ออกมานะผมเรียกแต่ Battle Cat มันคือไซเบอร์พัง โอเคบาติบอลออกมานะผม ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยโอเคปีศาจหัวออกมาแล้วหัวเจ้าสาวพอดีเลยนะผมส่งจีดออกมาฮันฮันเนื่องจากว่ามันน่าจะเป็นตัวรอยนะผมนี่ไงตีทีเด้งทีนะผมโอเค หมายถึงมอนนะ <laughs> เชิบโอเคหกพันเจ็ดปาบปาบปาบมา ตอนนี้เจอสีดำนะครับผม กอริลลาดำเจอไปเลยแคนแคนเราแคนแคนตีมันตีมันลูกเพื่อเอาตังค์หน่อยปับโอเคตีเพื่อเอาชิบหายแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเออโอ้โหเกือบกู <laughs> เออโอ้โหกองทัพสีดำนะผมส่งไอ้นี่ไปเยอะๆนะผมส่งแมวพิซซ่าเราไปเยอะๆนะผมพิซซ่าของเรา ผมมันตีค่อนข้างไกลนะผมเราต้องรีบตีทับหน้าของมันให้แตกนะผมส่งอ่าไซเบอร์พังออกไปนะผมแล้วก็ส่งไอ้ตัวอะไรไปดีเนาะ ส่ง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 อะไรไปได้เลยนะผมชิบหายแล้วตอนนี้จี้ลงมา ปั๊บ มันมันเป็นตัวลอยใช่ไหม เออนั่นแหละอ่าตามไม่น่าใช้อย่างเยอะนะผมเราต้องเล่นจริงจังนิดนึงนะผมส่งตัวรับตีไปก่อนแล้วส่งแคนแคนไปเพื่อตีนะผมผมรอบนี้ผมเอาตัวรับตีมาตัวรับตีสีดำมาค่อนข้างเยอะนะผมเหมือนจะเล่นเยอะเกินนะผมเมื่อกี้นะ โอเคนะผมไม่เป็นไรอัพตังไปสองทีสามทีนะผมโอเคแล้วก็รอตังนะผมปับ ปับเออ แล้วก็โอเคแล้วก็ส่งตัวรับตีสีดำมาก่อนแล้วส่งตัวนี้ออกมานะผมแล้วก็รอส่งบามุดนะฮะส่งตัวรับตีสีดำไปด้วยนะผมไม่ใช่ตัวรับตีตัวตีสีดำพูดผิดนะครับ ยิงไปโป๊ะแล้วก็ยิงดีโอไปหนึ่งทีเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บโอเคนะผมเหมือนจะไม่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 รอด โอเค โอเค ปึ๊บไซเบอร์พัง โอ้ยเหมือนผมจะส่งพลาดอ่า อ่า อ้าวเศรษฐีเมื่อด่านเมื่อกี้จะหนักหนาสำหรับเราเกินไปเดี๋ยวเรามาเล่นอีกด่านหนึ่งกันดีกว่านะผมด่านแรกอินอารัตคิกนะครับผมโอ้โห ผมว่ามันมันมีปัญหาที่มันตีแรงไปนะแบบเมื่อกี้นะ ผมสู้ไม่ได้นะผมสู้ไม่ได้นะฮะไม่รู้ด่านนี้จะเป็นด้วยเหมือนกันหรือเปล่าเออตีแรงเกินไปนะครับผมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวฮึบ โอเคส่งแคนแคนไป โอ้โหทำตัวน้องอะไรบาสลิกชื่ออะไรนะบาบาบาสบอลมานะผมไม่ได้ใช้เลยนะฮะ <laughs> เออเรารีบรีบรีบจบด่านกิจกรรมแล้วก็ไปใช้น้องกันดีกว่านะครับผมเจิบเจิบเจิบโอเค ส่งไป เจิบเจิบเอาตังค์หน่อยส่งอันนี้ไปเลยแล้วกันเนาะชึบโอเค แล้วก็ ส่งโครนัสวาย ป๊บป๊บป๊บตีป้อมเขาโอเคเรียบร้อย The kick get kick more เตะแล้วเตะอีกเหรอ <laughs> ไม่รู้แปลว่าอะไรนะเตะแล้วเตะอีกเหรอโอ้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 แคนแคนละไป แคนแคนนี่ผมอัพ <laughs> ผมอัพพลังโจมตีตันเวลสิบแล้วนะเออต่อไปต้องไปอัพไอ้นี่ต่อนะผมพลังอ่าพลังป้องกันนะฮะหรือว่า เอช พี นั่นเองนะผมต้องไปอัพ เอช พี ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมดูทรงแล้วแคนแคนผมตายกันไวเกินไปนะครับผมมันมันเด้งไวเกินไปอ่ะเออไม่ทันได้ตีนะครับผม มันเด้งไวเกินได้ผมต้องอัพพลังป้องกันก่อนแล้วค่อยอัพความเร็วตามที่หลังนะสำหรับแคนแคน แต่ความคิดผมนะนะผมไม่รู้ว่าใครคิดยังไงนะผมว่าน่าจะอย่างนี้นะผมเพราะว่าถ้าไม่มีพลังโจมตี มันก็ไม่ตีแรงแต่ถ้ามีพลังโจมตีแต่ไม่มีเลือดมันก็ไม่ได้ตีนะครับผม <laughs> โอเคโอเคโอเคเริ่มบัดซบแล้วเริ่มบัดซบแล้วตอนนี้เริ่มบัดซบแล้ว เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม โอเค โอเคได้อยู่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 ที่แปลว่าอะไรนะครับผมไม่ได้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคที่หมาเจอซอมบี้ดีนะเราเอาไทบิวมานะผมเรามาแทนทันทูล่าเลยนะฮะโอ้เจ้าหญิงนี่มาอีกแล้วแม่งตีโคตรไกลเลย ผมเบื่อมันมากเลยอยู่ทีมกูตีไกลไกลอยู่ทีมเขาตีไกลไกลไกลชิบหาย <laughs> เนี่ยเนี่ยดูดูดูโหไม่ได้ยังไม่ได้ตีเลยอ่ะโอเค โอเค โอเค เฮิบเฮิบ อ่าส่งตัวอะไรไปวะโอเคไซเบอร์พังนะผมให้ไซเบอร์พังเรายิงก่อนนะผมระยะไกลนะฮะไกลมาไกลกลับไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้าหญิงนะ เออ แต่เขาไกลกว่าดิโอ้โห ปึ๊บรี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 บเคลียร์รีบเคลียร์ตัวหน้ารีบเคลียร์ตัวหน้า รีบเคลียร์ตัวหน้า เออเออเคลียร์เสร็จแล้วนะผมโอเคไปไปเลยมึงโดนเจ้าหญิงมึงโดนโดนกูเล่นแน่อืมยิงนีโอไปด้วยหนึ่งอ้าวแค่แค่ตีเทียวตายมีด่านต่อไปนะผมสามร้อย stamina อีกแล้วผมมีลางสังหารว่ารอบนี้ผมจะไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นผมจะเล่นแค่รอบนี้รอบเดียวพอนะทุกคนนะมันเปิด stamina นะผมแล้วเราก็จะไปเล่นด่านนั้นกันนะฮะเออเออ ตีตีตีขออีกทีหนึ่งมามามารอบนี้ผม get ละรอบนี้ผม get ละ เออรอบนี้ผม get ละ เรารอตังเลยนะผมเรารอตังเลยนะฮะเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ เรารอตังไปเลย เออเราเราไม่เป็นไรนะผมเรารอตังไปเลยนะผมเราอย่ากลัวนะอย่าไปหวั่นนะผมเราต้องท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจริงๆเลย สุดท้ายละสุดท้ายละสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายนะนะนะ ท้ายละ ตี แคนแคนขอสักตัวหนึ่งแคนแคนได้โปรด ขอสักตัวหนึ่งนะแคนแคน เออ ฮึบเออ ตักไปไปก่อน ฮึบเออ เออมึงเจอพลังเออนี่นี่นี่ฮึบฮึบรอบนี้กูทรงดีรอบนี้กูทรงดีมากฮึบเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงไปปุ๊บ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 โอเคโอเคโอเคไซเบอร์พังมาไซเบอร์พังมา ไซเบอร์พังยิงไปเออ โอ้โห ไอไอเหี้ยนี่เป็นตัวใหญ่ <laughs> ไอไอไดโนเสาร์เนี่ยเป็นตัวใหญ่ <laughs> มันตัวใหญ่เกินไปอ่ะโอเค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 ได้อยู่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 ที่แปลว่าอะไรครับผมได้อยู่ที่แปลว่าอะไรฮึบ ตีไม่สนนะผมเราไม่สนเราส่งไปมั่วนะผมเราไม่สนแล้วนะผมตอนนี้โอเคเรียบร้อยตายไปแล้วตัวนึงส่งจีนออกมา ฮึบโอเค ฮึบโอเค ส่งไอ้นี่ออกมาปึ๊บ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 อ่าไปรับตีด้านหน้าหน่อยนะผมโอเค ฮึบ โอเค โอเคนะผมได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่นะผมได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่นะผมรอบนี้ได้จริงๆหรือเปล่าวะไอ้ชิบหายตายหมดเลย มาบนมาตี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 เออนั่นแหละไปเอ้ยปัดไส้ <laughs> เออตีป้อมไปเปล่าตีป้อมไปเออ เรียบร้อยสามแสน แต่ล้านห้าตัวแมว ห้าแสนเคลียร์ครั้งแรกขอบคุณครับมาเรามาแก้แค้นดาเมอร์ทอสกันดีกว่าเนอะผมในเมื่อเราได้น้องมาจัดทีมเลยตอนนี้ต้องใช้เอเลี่ยนล้วนๆนะผมอ่าสล็อตที่สองนะผมสล็อตผมมีน้อยนะฮะมันจะมาเหมือนเดิมนะผมเราค่อนข้างรอตังค์นะผมเรารอตังค์ไปเลยนะผมมันไส้นะฮะเราจะเล่นน้องหินนะผม ตีไปปาบโอ้โหทีเดียวนะผมทีเดียวเท่านั้นนะผม ทีเดียวกูก็คือโอเคนะผมโอเคโอ อีกรอบเหมือนกันนะผมแต่ยังไม่เปิดอะไรนะผมเมื่อกี้ผมเล่นเยอะนะผมเออผมเล่นนะผมเออคนอะไรนะผมเล่นอย่างเดียวนะฮะแหมไม่ยอมจริงจังเลยนะผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิแมวโลเวอร์นี่รับตีนได้อยู่นะตี ปับ ผมว่าตังค์ไม่พอรอบนี้ผมเปิดแค่ max มานะผมเนื่องจากว่าเดี๋ยวตังค์จะหมดนะฮะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยว item มันจะหมดนะผมด่านมันยังอีกยาวไกลนะผมถ้าเราหมดแต่ส่งทุกสิ่งทุกอย่างมาเปิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช้ไปได้นะผมเออเออ มา รอบนี้กูจัดเต็ม <laughs> เราแพ้บ่อยมากเกินไปเลยนะผมรอบนี้เรามาแบบจัดเต็มกันเลยนะครับผมโอเคส่งไปเลยนะผมส่งไป step เดิมเลยนะฮะ เราจะไปแบบเดิมๆเลยนะผมเดิมๆดีกว่านะฮะครับ ส่งไปแล้วตายไปแล้วตัวหนึ่งนะผมส่งเทนันทูล่าออกไปนะผมแล้วก็ส่งโครนอสออกมาก่อนนะผมไม่ต้องส่งแล้วไอ้บาฮามุดนะฮะเออส่งบาฮามุดมาไม่ตายฟรีนะฮะผมโอเคโอเคเฮ้ยจี้เดียวไปก่อนหนึ่งทีนะผมบาฮามุดออกมาเลยตอนนี้นะผมได้ตีป้อมเขานะฮะไม่ใช่ป้อมเดี๋ยวบาเลียเขาแตกไปเรียบร้อยนะผมช้างตายไปแล้วนะผมอือหือส่งมาผมอ่าอะไรนะชื่ออะไรอุลุลุนนะครับผมโอเคจบแล้วถ้าไม่ได้ สมบัติแบบ สุดยอดนะ กูด แหมดีเลือด <laughs> ทุกคน ผมเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างเว้ยเมื่อกี้ผมเผลอกดตรงนี้จึ๊บ มันคือเร่งความเร็วคูณสองเลยกลายเป็นคูณสามเลยทุกคน โอ้ my god ผมเพิ่งรู้ว่ามีอันนี้ด้วย โอ้แต่มันถ้าจะคูณสามมันต้องใช้ของ speed ที่เรามีอยู่นะผมมันมันใช้ของบัตรผ่านธรรมดาไม่ได้นะฮะ มาไหนๆผมก็ลองละลองคูณสามไปดิ มันจะเร็วขนาดไหนก็เชื่อว่า นี่สินะความเร็ว แหมรีบพูดก่อนเลยดูโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 คูณสามนะผมนี่คือระดับของคูณสามนะฮะตีไป ตีไป ฮึบโอเคนะผมโอเค โอเคโอเคโอเคบางพุทออกมาบางพุทโอเคตีโคตรเร็วดีแล้วนะ ไอชิบหาย มึงมึงจัดเต็มยังอ่ะ มึงให้กูใช้แค่ตัวพิเศษแต่ทีมมึงจับเต็มจังอ่ะ เพิ่ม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 โอ้โหมาเออเออ เอออากูแฮม ทีมมึงจัดเต็มมาก <laughs> ส่วนเรื่อง speed ก็คือคูณสามนะผมเมื่อกี้เป็นยังไงกันบ้างฮะก็ค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะผมไวกว่า ชีวิตกูอีกนะฮะ <laughs> ก็มาพูดถึงแปลตัวนี้นะผมโบรานะผมล่างหนึ่งโบราล่างสองบาซิมอนนะผมล่างสามบาซิบัสตรานะฮะเอฟเฟกก็ถึกกับเอเลี่ยน damage มาสานะผมก็พูดไปแล้วนะพูดอีกทำไมนะผมก็ เป็นตัวที่ ผมน่าจะเอามาใส่แทนทีมหลักได้อยู่มั้งแต่มันตีได้แค่เอเลี่ยนเลยดิ ผมอยากให้มันตีได้ค้าๆกว่านี้หน่อยนะผมแบบเพิ่มสักสักสักเป้าหมายหนึ่งอะไรเงี้ย เออแต่ก็ตีได้แค่เอเลี่ยนนะผมถึกกับเอเลี่ยนกับ damage massive นะผมหรือ damage มาสายกับเอเลี่ยนนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอยู่ในติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับก่อนไปทุกคนก่อนไปเมื่อกี้ผมมาเปิดหนึ่งทีแล้วเล่นได้ตัวนี้ครับผมอโฟได้ผู้เปล่งปลั่งนะฮะดีหรือเปล่าครับผม <laughs> โอเคไปละ